ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะ ตื่นมาฟ้าสว่างค่ะ คุณแม่เมื่อวานคุณแม่ขายผ้ามือสองนะคะ แต่หมดไปแล้วค่ะ วันนี้คุณแม่มีผ้าใหม่ค่ะ เป็นผ้าหน้านางนะคะ ผ้าใหม่ผ้าหน้านางนะคะ ผ้าสามตะกอค่ะ ค่ะหน้านางค่ะ สวยงามมากค่ะ โดดเด่นมากค่ะ ค่ะผ้าหน้านางสามตะกอทอมือค่ะ ราคาวันนี้ คุณแม่ขายของคนใจเย็นแต่ขายของใจร้อนค่ะ พันเก้า หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทไม่ขาย ขายหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบบาทวันนี้นะคะ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบบาทค่ะ เป็นลายค่ะ เขาเรียกว่าลาย มังกรคาบแก้วค่ะ ค่ะหน้านางค่ะ มังกรคาบแก้วค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ มังกรคาบแก้วลายมังกรคาบแก้วค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจาง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบบาทค่ะ วันนี้นะคะ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบบาทค่ะ ผ้าสามตะกอค่ะ ลายหน้านางค่ะ มีหน้านางด้วยนะคะ ค่ะ สวยค่ะ สวยงามมากค่ะ มังกรคาบแก้วค่ะ ค่ะ ลายนี้ก็เป็นเอกลักษณ์นะคะ เป็นมงคลนะคะ มังมังกรคาบแก้วนี่ค่ะ คำว่าแก้วก็คือแก้วสารพัดนึกมงคลทุกอย่างค่ะ ค่ะ วันนี้คุณแม่โปรค่ะ โปรทุนนะคะ หนึ่งพัน หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบบาทค่ะ ผ้าหน้านางค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบบาท สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบบาท สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ลายหน้านางค่ะ ค่ะ หน้านางนะคะ ค่ะ ผ้าหน้านางนี้ค่ะ เสริมสิริเสริมมงคลให้กับตัวท่านนะคะ ค่ะ หน้านางคือผ้ายันนะคะ ค่ะ ถ้า ท่านอาจารย์ท่านจะลงไอไป ขีดไอรถป้ายแดงอย่างนี้ค่ะ ท่านก็ลงไอลงยันนี้แหละให้ค่ะ ค่ะ มาอยู่ในผ้าใหม่ก็เรียกว่าผ้าหน้านางค่ะ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบบาทวันนี้นะคะ ค่ะ ทักเข้ามาค่ะ สามตะกอทอมือค่ะ เป็นงานไหม ไหมบ้านทางพุ่งค่ะ ไหม ไหมจุนค่ะ เส้นยืนเป็นไหมจุนนะคะ ไหมจุนกับไหมบ้านค่ะ บวกกันไหมน้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ เป็นไหมร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะคะ ค่ะ ไหมจุนก็ เลี้ยงค่ะ ตัวหม่อนตัวใหม่เหมือนกันนี่แหละค่ะ กินดักแด้เหมือนกันนะคะแต่เพียงแต่เขาส่งโรงงานจุนสาวเครื่องค่ะ เขาก็เลยเรียกว่าไหมจุนนะคะ ค่ะ ออกมาจากตัวหม่อนตัวดักแด้เหมือนกันนะคะ ไหมจุนนะคะ ค่ะ เป็นไหมร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันค่ะ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบบาทค่ะ วันนี้นะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบบาท สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจาง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบบาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบบาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบบาทค่ะ ลายนี้ก็เรียกว่าลายจี้เพชรค่ะ ค่ะ ผ้าสามตะกอทอมือค่ะ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบบาทค่ะ เป็นผ้าหน้านางนะคะ ค่ะ ลายนี้ก็เป็นลายนกยุงลำแพนนะคะ สีเขียวนะคะ ค่ะ เขียวมิ้นท์ค่ะ พื้นเป็นสีเขียวมิ้นท์นะคะ ค่ะ หน้านางสามตะกอค่ะ สวยมากค่ะ โดดเด่นมากค่ะ ช่วงนี้งานบุญงานบวชเยอะนะคะ หา มองหาผ้าไหมสวยๆใส่ออกใส่ไปงานไอ ช่วงงานไอเดือนเมษานะคะ ค่ะ ช่วงงาน วันสงกรานต์ค่ะ ค่ะ มองหาผ้าไหมสวยๆใส่ไปวันสงกรานต์นะคะ สวยแบบไทยๆใส่ผ้าไหมไทยนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบบาท วันนี้โปรโมชั่นนะคะ ค่ะ เป็นผ้าหน้านางค่ะ ค่ะ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะ ในผืนนี้ก็เป็น ค่ะเขียวมิ้นท์ค่ะ ผืนผ้าเป็นสีเขียวมิ้นท์นะคะ ค่ะ นกยุงลำแพนค่ะ ลำแพนได้สวยงามมากค่ะ ค่ะ เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ท่านไหนยังไม่ได้แอดไลน์กันกับคุณแม่นะคะ ค่ะ ยังไม่เป็นเพื่อนกันค่ะ คุณแม่ให้แอดไลน์มานะคะ ไอ ดี ไลน์ของคุณแม่เป็นเบอร์โทรนะคะ ค่ะ เดี๋ยวก็ส่งภาพนิ่งให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่า เราส่งภาพนิ่งให้ดูค่ะ ค่ะ ดูภาพรวมให้ติดตามทางช่อง YouTube นะคะ ดูภาพรวมกับคุณแม่นะคะ ค่ะ เราอยากดูภาพนิ่ง สมมุติเราทักมาแบบนี้ค่ะ เหมือนไลน์นาคีอย่างนี้ค่ะ ท่านทักมา ค่ะ เราส่งภาพนิ่งให้ดูนะคะ ทางไลน์นะคะ มาตรงปกกันไหม ค่ะ ตรงปกกันไหม ถ้าตรงปกกันโอเคกันแล้วเราก็ส่งหมายเลขบัญชีให้ท่านโอนเงินนะคะ คุณแม่รับแต่ระบบโอนเงินนะคะ ไม่รับปลายทางนะคะ เราเอาของมาขายอยู่แล้วค่ะ เรา ค่ะ ท่านจ่ายเงินมาเราส่งของให้นะคะ ค่ะ ของค่ะ ส่งวันเดียวสองวันถึงนะคะ ส่ง ส่งของถึงเร็วค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เป็นผ้า ค่ะหน้านางค่ะสามตะกอหน้านางค่ะหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบบาทค่ะ งามตลอดนะคะ สวยตลอดการงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ผ้าไหมนี่ค่ะ ค่ะอุ้ยหน้านางทำไมสวยจังเลยเหมือนใบโพธิ์ค่ะ ค่ะแคล้วคลาดปลอดภัยทุกวิถีก้าวค่ะ หน้านางนะคะ ค่ะ เพราะว่าเป็นผ้ายันนะคะ มัดมัดลายผ้ายันค่ะ ค่ะ ไปอยู่ตรงไหนค่ะ ท่านอาจารย์ท่านลงยันให้ค่ะ เวลาเราออกรถป้ายแดงมาแล้วก็ไปขึ้นบ้านใหม่นะคะ ค่ะ ท่านจะลงยันให้นะคะ แคล้วคลาดปลอดภัยทุกวิถีก้าวค่ะ ถ้ามีผ้ายันอยู่ในตัวนะคะ ค่ะ สวยค่ะ ค่ะ ทักคุณแม่ได้ค่ะ ทักคุณแม่มาเลยนะคะ ค่ะ ผืนนี้คุณแม่ทำไมได้มังกรคาบแก้วมาหลายผืนจังเลยค่ะ ค่ะ มังกรคาบแก้วขายดีนะคะ ค่ะ นี่ก็ลายกระทงนะคะ เขาเรียกว่าลายกระทงค่ะ ผืนผ้าเป็นสีงาช้างนะคะ ขาวงาช้างนะคะ ค่ะ เป็นสีธรรมชาติค่ะ ขาวงาช้างค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะ ผ้าสามตะกอทอมือนะคะ ค่ะ เขาเรียกว่าลายหน้านางค่ะ มีผ้าหน้านางด้วยนะคะ เชิงล่างเชิงบนก็เสริมทรัพย์เสริมบารมีเสริมมงคลกับช้างน้อยค่ะ ค่ะ เอกลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์คือมีช้างน้อยนะคะ ค่ะ สวยตลอดการงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะ เป็นผ้าโปรพิเศษนะคะ วันนี้ค่ะ โปรผ้าหน้านางค่ะ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบบาทค่ะ สวยตลอดการงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบนะคะ อ่า กระทงนะคะ สวยงามมากค่ะ ลายกระทงนะคะ ค่ะ เหมือนดอกบัวค่ะ ค่ะ โดดเด่นมากค่ะ ค่ะ เสริมทรัพย์เสริมบารมีเสริมมงคลให้กับตัวท่านนะคะ ค่ะ เป็นหน้านางผ้าหน้านางค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นนกยุงลำแพนค่ะ ค่ะ หน้านางสวยงามมากค่ะ เหมือนใบโพธิ์นะคะ สวยค่ะ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะ ข้างบน ข้างบนนกยุงลำแพนก็คือนพเก้าค่ะ ค่ะ ลายนพเก้านะคะ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณแม่ได้ค่ะ คุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านน้อมรับตอบทางไลน์นะคะ ค่ะ คุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะ สวยตลอดการงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ นกยุงลำแพนนะคะ ค่ะ สวยงามมากค่ะ โดดเด่นมากนะคะ ค่ะ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เป็นผ้าหน้านางค่ะ คุณแม่โปรนะคะ โปรโมชั่นพิเศษนะคะ อุ๊ย นกยุงทำไมสวยจังเลยค่ะ ผืนผ้าเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ ค่ะ ผืนผ้าสีน้ำตาลเข้มค่ะ สวยค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนก็โทรทักคุณแม่มาได้นะคะ ค่ะ ผ้าไหมมีแต่คำว่าสวยนะคะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจาง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ค่ะ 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 ขอบคุณมากค่ะ ที่ติดตามคุณแม่มาตลอดนะคะ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ